โอ้โอ้ได้หลายเติบเลยเนาะอืม
โตมีฮักเคงก็มีอ่ะ
ปกติอยู่เฮือนน่ะไผเฮ็ดกินเนาะ
หั่นเลย
เจ้าบ่ถ้วยหนึงนี่ป่นออกมาแล้วนี่บ่บ่แม่นน้อยๆเด้อนี่เนาะ
แถวบ้านนอกบ้านนาชุมเฮาหาตามธรรมชาติก็พอได้กินอยู่
แม่นฝากช่อง YouTube หน่อยเนาะ
ช่องบุญมาสาวผู้ไทยเด้อฝากไปติดตามแหน่เด้อ
เอาสบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะแต่ว่ามาต่อกัน อี พี ที่สองหลังจากอ่าน้องๆเพิ่นพาทีมงานเฮาไปหาเขียดมาเฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วตอนนี้คือน้องๆเพิ่นกำลังสิสิเฮ็ดกินคือเมนูเพิ่นมื้อนี้คืออ่าต้มเขียดเพิ่นสิแจ่วเขียดให้ทีมงานเฮากินท่านผู้ชมถือว่าเป็น อี พี ที่สองเนาะของการมาเยี่ยมยามพี่น้องทางเมืองอาจสะพรถือว่าเป็นครั้งทำอิฐที่ทีมงานเราได้มาถ่ายทำอ่าทางนี้
กินได้ปะคะ
จากนั้นก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบ่าวต้อยกับทีมงานวิถีชนบทเฮาเนี่ยเนาะท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆเด้ออันนี้อ่าอยู่บ้านเวียงไชเด้อมื้อนี้อ่าบ้านเวียงไชเมืองอาจสะพร
เดี๋ยวก็
แขวงสะหวันนะเขต
ในจุดสองเลย
เดี๋ยวเราสิถ่ายทำตอนน้องๆเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับสบายดี
สบายดี
สบายดีน้องบุญมาแนะนำตัวหน่อยน้อง
สบายดีชื่อบุญมาเด้อบ้านเวียงไส้เมืองอันสะพรแขวงสะหวันนะเขต
โอ้สิเฮ็ดหยังนี่
กำลังสิต้มเขตเฮ็ดป่นเขต
ต้มเขียดเนาะ
ป่นเขตทราย
เฮ็ดป่นเขียดเพราะว่ามื้อเช้านี่ไปจับเขียดมาได้หลายเติบอยู่เดี๋ยวเนาะ
หลายเติบ
ได้หลายเติบน้องเพิ่นสิเฮ็ดป่นเขียดให้ทีมงานกินน้องก็มีช่อง YouTube บ่
มี
อ่าฝากฝากช่อง YouTube หน่อยเนาะ
ช่องบุญมาสาวผู้ไทยเด้อฝากไปติดตามแหน่เด้อ
อ่าบุญมาสาวภูไทยเป็นภาษาไทยเนาะ
เป็นภาษาไทย
พิมพ์เข้าไปใน YouTube เลยท่านผู้ชมบุญมาสาวภูไทย
บุญมาสาวผู้ไทย
ฝากไปติดตามน้องเพิ่นหลายๆเด้อท่านผู้ชมคอมเมนต์เด้อว่าตามไปจากช่องอ่าบ่าวต้อยเนาะวิถีชนบทเดี๋ยวน้องเพิ่นสิต้มเขียดให้เฮาสิถ่ายทำน้องเพิ่นอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้ถือว่าได้มาร่วมงานเป็นครั้งทำอิฐกับน้องก็ยังบ่ได้รู้จักกันมาก่อนก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวถ้า เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ไปหลายๆนี่เดี๋ยวบ่าวต้อยสิมาถ่ายทำน้องเพิ่นอีกนะกดแชร์ไปให้ฮอดล้านวิวเด้อ <laughs> ตอนนี้ทีมงานเรากำลังไปซื้อผักเนาะถ้าทีมงาน
กำลังไปซื้อผัก
ถ้าทีมงานเรามาแต่ซื้อผักเราก็สิอันนั้นเนาะอ่ะต้มเขียดถือว่าเมนูเรามื้อนี้ แต่ก่อนเนาะเคยไปทำงานไทย
เคยไป เคยไปแล้วก็ประมาณหกเจ็ดเดือนนี้แล้วก็มา
โอ้ มาไวแท้
อืม
อยู่ได้บ่
อยู่ไม่ได้
<laughs> คิดฮอดบ้านเนาะ
อืม
คิดฮอดบ้าน สิไปอีกอยู่บ่เนี่ย
ยังมีจักคือเดียว
อื
ยังมีจักว่าจะได้ไปหรือบ่
ม เบิ่งก่อนเนาะ
อยู่บ้านก็เวะหลายอยู่เฮ็ดเวะซอยพ่อซอยแม่นี่
โอ้
มีมีมีคนอยู่บ้านกะมันมีคนอยู่เฮือนกะ
ยัง ขาเฮ็ดเวียกหากันเกี่ยวข้าวแล้วแม่นบ่
แม่นเกี่ยวข้าวแล้วจังนั้นนี่กะก้นมันต้นอี
โอ้จักหน่อยเดี๋ยวก้นมันอีกเนาะเพิ่นว่า
แม่น
เวียกหลาย คันหนีจากเรือนก็บ่มีผู้เฮ็ดเวียกเนาะ จำเป็นได้อยู่ เฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่ ตอนนี้น้องๆเพิ่นก็ไปหาเขียดมาฮอดเรือนแล้วท่านผู้ชม โอ้ โอ้ได้หลายเติบเลยเนาะโอ้
อ๋ออยู่เต็มกระซ่าแม่ครับผม
เออ
ไปแป๊บเดียว
ไปแป๊บเดียวนึง ได้หลายขนาด ตอนนี้เราสิเฮ็ดเมนูหยังนี่เนาะ
ป่น
ป่น ป่นเขียด
ป่นกับลวกผัก
ป่นเขียดกับลวกผักโอ้บ่ธรรมดาเนาะ
เอาตัวง่ายๆนี่ละเนาะยังแซ่บ
เมนู เอาง่ายๆ
พอหิวข้าวได้แต่ละคน
อืม
รับเยอะเลยเทงแล้ว
บ่ายแล้วเนี่ย
บายแล้วบอก
ไปสวยเนาะตอนนี้เราไปหากินสวยมื้อนี้ ไปกินข้าวบ่ายๆบ่เป็นหยังเนาะมันจังแซ่บ
ยังหอดเทงเราไปอะไรอยู่
อืม
อ่าไปแล้ว
ตัวนั้นไม่ได้ฮักแกงไปแล้ว
ดอกไปแล้วดอก
ยามันยัง
ไปซะ
ไปซะ อืม
โตมีฮักเคงก็มี อ่ะ
มีซิมฝีมือน้องบุญมากับน้องซุป ป่นเขวดสู้กินเด้อมื้อนี้เด้อ
มาเด้อ
อืม
อันเด้อแล้วที่
เราต้องได้ล้างหลายๆน้ำแล้วหนึ่งเดือนเนาะเพราะว่า มันอยู่ในขี้ทรายเออทราย
ดินทราย
มกก็คือขี้คักเนาะ
แน่นอน
เขียดน้อยๆสุดเลย
แห้งแซ่บได้หมก
อืม แต่มันต้องใช้เวลาเนาะ
เวลาเขาจำกัดอันนี้นะ ก็จะหมกไปนิดนึงได้เลยก็แห้งอีก
น้ำร้อนลวกอีกเนาะ
ก็เลยไปป่นเอานี้ละ
หั่นออกแล้วตัวนี้
ออกอีกแล้วบ่ เอ้า
นี่นะแกงไปแล้ว
อย่ามัน อืม
เสียงดังเลยติดกำลังจะติดอยู่
ก็ไอตูแล้วเนาะ
ก็อีกเสียงเพลง
ตัวพริกนี่นะ โอ้มันเขาให้เป็นกระตาบ
กระปู
โอ้โห
โอ้เขียดไก่กระปูเขียด
โอ้ที่ส้มน้ำโขง
คือนะกระปู
นี่มั้ง
เขาเขาเขาเรียกกระปูตายเขาตัวนี้ ทำเนอะ
เอาเลย เออ
จะลืมได้เด้อ เอานี่นะ ว่า
เอาคนค้างหม้อต้มเขียดอะไรก่อนนะ
เอากินดิบนี่หรอมึงโตมากินดิบนี่หรอ เออ
ยังขาดแต่วัตถุดิบบานเนี่ย
พัดไปคือ
พาเข้าไปหาอยู่สิเลย
เอาไปเบิ่งทางเฮือนเขาอิสระผู้ใด
เขาพูดแล้วบ่
จับ มานั่งกับปงคือสอนจะพักลาย
เขามาขายละ
อืมใส่หลายๆแล้วจังแซ่บ
มากิโล
<laughs> เออ ปกติอยู่เฮือนไปพาเฮ็ดกินเนาะ
หั่นเลย
เจ้าบ่
แล้วก็เอ้ย
โเอื้อยมีเอื้อยอีกบ่
มีเอ้ยอี
เอ้ยน้องเจ้าคน
มีเอ้ยผู้นึงมีอ้ายผู้นึงสามคน
เอื้อยผู้หนึงอ้ายผู้หนึงสามไอ้น้อง
เลย
สามไอ้น้อง น้องเพิ่นกำลังต้มเขียด ปกติได้ไปหากินทุกมื้อบ่
แม่น
โอ้
บางมื้อก็ไปทางเช้าไปทางแรง
บ่ได้มีเวียกหยังเด้เนาะแล้วเวียกก็มีแต่หากินเท่านั้นเนาะ
มันก้นมันผู้แลการ
ยาม ต้นมันแล้วก็บ่มีเวลาไป หากินปานใดแล้วบัดนี้
อ้าว
อ่าตอนนี้ ทีมงานเราไป
ห้องท้อง
ซื้อผักมาแล้วได้ผัก
ห้องท้องก่อน
ได้ผักกาดมาแล้ว
อันนี้เซ็นได้ลูกได้แล้ว
ไม่รู้บ่
เราจะเอามาลวกบ่เนี่ยผักกาด
มันมันหุ่นโลนี่
มา
เออบิโลก็ยากกันถ้าพักกินดิบได้
พักอันนี้นะกินกินกินดิบ
กินกินดิบเลยโอ้
กินสด
ที่ผักนี่เพิ่นกินดิบเลยเนาะ
มันแซ่ๆหน่อยนึงว่ะ
ถ้าไปโลดมันมีเป็นตะกิน
อืม
ขม
อืมแซ่บ
เซ็นไม่เซ็น
ผักกาดตัวก็เจ้าคั้นส้มหั่นบ่นะ
อ่ะ
อืม
เซ็นแล้วก็
ตัวหึ่นๆนะเนาะ
อ๋อ
เอาประมาณใช้มะกล้วยนี่
ซื้อเอา ส่งห้าพัน
เดี๋ยวว่าเพิ่นแจกมาตามทาง
เอ้ยเอ้ยใบบ่
อืม อืม แล้วแบบ
จะได้รอท่าแต่เขียดสุกท่านผู้ชม
กินไหม
เอ้า
สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ อืมเริ่มหอมๆแล้วบ่ เริ่มหอมๆแล้ว
ขาเขียดทิ้งนิ่งมา บรรเลงนี่นะเลง
สุกแล้วบัดนี้ จะเอามาป่นบ่บัดนี้
โดย
ตำบ่
เอามาตำเอามาป่น
โอ้จะเอามาตำแล้วเนาะท่านผู้ชม ถือว่าหลังจากน้องบุญมาเพิ่นต้มเขียดสุกแล้วเพิ่นก็สิมาใส่โคกตำ ภาษาลาวเอิ้นป่นนั่นแหละเนาะ
ป่น
ป่นเขียดเขียดน้อยๆท่านผู้ชมเคยกินบ่เนาะ ทางฝั่งไทยมีบ่เนาะเขียดแบบนั้น ว่าถ้าบ้าน ผู้ใดมีก็ คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อท่านผู้ชมว่าว่ามีบ่เนาะว่าบ้านท่านผู้ชมอยู่เขตใด ที่มีเขียดน้อยแบบนี้ พอดีได้ถ้วยหนึงเนาะ ไปประมาณชั่วโมงนึงเราไปเนาะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณชั่วโมงนึงได้เก็บ ถ้าไปติดตามเบิ่งตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งนะถือว่า เอาไปอันพูดเครียดอยู่เขมน้ำเชเนาะอันนี้ถือว่าเป็น อี พี ที่สอง ถ้าใครยังบ่ได้เบิ่งก็ย้อนกลับไป อี พี ที่หนึ่ง เบิ่งตอนหาเครียด น้องเพิ่นกำลังสิ ตำ ก็ได้ฝากเข้าไปติดตามช่องบุญมาสาวผู้ไทย ถือว่าเป็นช่องของน้องบุญมาเอง ไปติดตามเบิ่งวิถีชีวิตของสาวลาว ในชนบท
ฝากติดตามในเด้อ
อ่าแต่ละมื้อว่าเพิ่นเฮ็ดหยังท่านผู้ชม
เลยเลยตุ๋ยนะ เขาโยนเข้ามาเจอนะ
เชื่อมั้ย อืม
ยกมาเจอ
ว่าว่ามันโอ้โหไม่ได้ไม่ได้คลิปแล้วก็อันนี้ก็ตกสหูผม
มาแต่คุณบ่ตกลงหันบ่
หลายเลยเนาะ ตำหมดเลยบ่
กลับมาเลยเนาะ
โอ้จำสิกินเลย
เอาตอนนี้น้องบุญมาเพิ่นกำลังสิตำได้บัดนี้ อ้าวตำโอ้ ถ้วยหนึงนี่ป่นออกมาแล้วนี่บ่ บ่แม่นน้อยๆเด้อนี่เนาะ
แน่นอนลายก็ได้นะ เป็นจะเต็มครกแล้วโอ้
อืมสี่ห้าคนเฮานี่ยันกินบ่หมดดอกนี่
อ่ะ ที่เรารวยนะ
ตำบุ่นๆรส โอ้ กินฝีมือน้องบุญมาแล้วมื้อนี้ ปกตินี่ บ่มีไผได้กินง่ายๆเด้เนาะ เอาลงไป
มีแต่เสกโลก
เป็นรถจักรรถไถมักเอา
เออ เป็นหยังเนาะ
เกือบมีดเด้
เสน่ห์ของชนบทเป็นจั่งซี้แหละ
ซอยพักไม่ใช่
นี่หาเนาะ
หาแบบมีดมีมีดแล้วก็
หาหยังนี่ซอกหยัง
มีด
มีด
เกี่ยวก็ได้นะ <laughs> ซอยพัก
เจ้าของเฮิร์นก็เลยอยู่เทิงครับ
แต่รักแน่
มื้ออื่นก็ไปหากินนี่บ่มื้ออื่น
ไป
โอ้
เออจะไป
ไปหาหยังมื้ออื่นหาปลาบ่
ไปหาป่า
บ้านแหบ่ โรงแหแซมโมเป็นหมดเนาะเจ้าเนาะ
อืมพอ
อ้ายยังบ่เป็นนะ
พอเป็นอยู่
คำว่าโคงแหนี่ยอมเลยอ้ายบ่เป็น บ่บ่ชำนาญทางนี้ปานใด ทางหากิน คันหากินนำกลางบ้านนี่ได้อยู่ <laughs> หากินอยู่ป่าอยู่ดงแล้วแล้ว
มีพามีมีดกันละเออ เดี๋ยวแห้งกินเพื่อกินมันได้ละ
ไม่ได้สัมผัสแดง
ป่นเขียด
ปัดเอา เอาโบกเอา
นะเกลนี่ เอาเกลเด้อ <laughs> เดี๋ยวมันมีมี
เพิ่นเสื่องไว้คักเนาะ
ไปแซ่บบ่ฮันหลายก็ได้
มีพอจะเลิกก็ตื่นตัวเลย
เอาชิมมึงดู
อ๋อกินอยู่เต็มโคก
แซ่บอยู่บ่
บุญมาเฮาสุตุยซิมมันสุตุกซิม
จาง เข้ม
ยังบ่ฮู้
อย่าง
จางกระจาง
หลายก็ได้
มีพ่อมีพ่อพี่เลยบ่ เธอจะเสิร์ฟเป็นโน่เสิร์ฟเกลือไหม
อืม ไม่ได้เจอไปเลยเลยบ่
เออ เจอ
ว่าจะ
ละ
จะกระดอนมีแซ่บกันนั้นบ่
ฝีมือ
เยอะเยอะถามว่า
ตกปานนั้นเพิ่นบ่วะ
เยอะถามว่า
ถามมาให้เสื้อไหมบ่
ใส่ขวดติ
เจอกูอ่าน
โอ้มาลำมารอได้สิ
ทีนี้มาเลย
คำจางนี่ยังยังจางอยู่หาอ้ายเบิ่งหาแม่นบ่
มัน
มันมันอันนั้นมัน
มันลายโพด
มันไม่มีน้ำมันก็เลย
เออ
น้ำมันต้มผักอันนั้นนะ
มีจงเมียน
ต้มผัก ตักใส่ เป็นหยัง
กินแบบนี้แหละแซ่บน้ำมีต้องหลาย
อุ้ยเม้นเปยแล้วพักนะ
เบิ่งดู
น้ำลายมีแซ่บแบบนี้นะคุยเฮาคุยเฮาโลด
แบบนี้แซ่บบ่
ห้าผันมากแบบน้ำลาย
เออแจ่วเด้เนาะแบบแจ่วปลาบ่
น้ำลายไม่ได้จำเลย
อืม
มีมากน้ำลายค่ะคนมันจำไม่ติด
อืม
เอาชิมบัดนี้ตัวเองนั่นแหละชิมบัดนี้ แซ่บแล้ว บ่แซ่บแล้ว <laughs> อ่า
อืม
แกงหัวถือว่าได้เรื่องละ
พอแล้วเนาะ
แซ่บแล้วบัดนี้เนาะ
อืมเสร็จแล้ว
แซ่บแล้วแซ่บแล้วท่านผู้ชม
แซ่บนะบัดนี้
ก็สิได้กินแล้ว โอ้สองโมงแล้วแซ่บอยู่แล้วเนี่ย
อืม
<laughs> ใกล้แซ่บแล้วเนาะ
เราได้ใบายสองแล้วบ่
ระดับบ่ายสองบ่ายสามแล้ว
ดอกเอาไว้
อืม
อืม
ฮ้อนโลเดียวแห้งแล้ว กินข้าวมีแซ่บนะ
อืมพักแก้มนี่ก็ซ้ำได้ปนเขตอยู่กกนี่
ต่อต่อลายต่อลายบัดนี้
อืม อยู่เสื้อถ้วยเขานะ
เคยเห็นแล้ว
เอามา
ไปเชิญมาแต่งเอาเบอร์เยอะได้
เอา
อืม
เอา อืม
ได้ปะนี้เนาะ อ้าวได้เกียมพื้นที่ นี่แล้วเนี่ยกินอยู่นี่แล้วนะ
นี่วันนี้อยู่เตง
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
อันที่อยู่เตงลมเนาะลมพัด
หนาว
กินดิบกินกับลาบแห้งแซ่บ
พักอันนี้กับลาบ กับลาบกับตัวน้อยๆดอกตอนมันเกิดน้อยๆ
กับอันพักกาดน้อยๆนั่น
เอาไปเสิร์ฟนั้นไม่ได้เนาะเสิร์ฟโต๊ะนั้นต่างหาก
ต้องทำ
อ่าแปะใช่ละ เอาแล้วบาดนี้
เสิร์ฟ
เสิร์ฟมาบาดนี้ เสร็จแน่นอน
กระตุกน้อย
บ่ายสองบ่ายสาม อ้าวพร้อม โอ้
พร้อมเสิร์ฟ
ไปเข้าไปบ่หมด
สาวๆอยู่ฝั่งนั้นคือแจ้งอะไร เคยจะกินมาเลย จกข้าวกำลังแบ่งข้าวเดียวอยู่ นี่ก็เลย มีกาจกลงให้เนาะ
เอากินมาดูแซ่บอยู่บ่น้อง
มากินน้ำกันเด้อของพี่น้อง
อ้าวเอิ้น เอฟ ซี กินข้าวหน่อยนะ
มาเด้อกินข้าว
เออกินข้าวน้ำน้องซุก น้องบุญมาเด้อ บุญมาสาวผู้ไทยเข้าไปติดตาม YouTube น้องเพิ่นนะเนาะบุญมาสาวผู้ไทย เป็นอะไร ยังฟังเบิ่งอยู่บ่
เห็นหน้าเศร้าคนละ
แซ่บ
แซ่บอยู่บ่
กระทบปลาหลายครั้งหูดอกว่าแซ่บหรือแซ่บ
<laughs> นี่แหละพาเข้าคนลาวมันต้องมีแจ่วมีผักมีหยังครบสุด กินข้าวเหนียวอีกคนลาวเรา หาเองกินเองเฮ็ดเองอีกเนาะ
สบายไปได้ซื้อไปเลย แถวบ้านนอกบ้านนาชุมเฮาหาตามธรรมชาติก็พอได้กินอยู่
แม่น
ผักนี่ก็เพิ่นอย่าเฮอแต่ซื้อได้หันกันเนาะ ชุมเฮาเขาจะเอาไปถ่ายคลิปเราก็เลยจะเอาเงิน
<laughs>
เอาไปมาแล้วเราก็ได้ขายแนวอื่นนำ ทั้งแตงทั้งโกยทั้งมะเขือได้ไหม
ไปเฮาก็สิทีมงานเฮาก็สิเข้าไปกินน้ำน้องเพิ่นได้บัดนี้เนาะ
ชุมเฮาก็หิวคือเดียวเลยเนาะใส่โคตรใส่โคคือเดียว
เออ ทีมงานเฮาก็หิวคือกันได้เนี่ยนะ <laughs> ไป ไปบัดนี้แล้ว เก็บบัดนี้ เก็บเมียนเนาะ ทีมงานเฮาก็สิไปเลาะกลางบ้านต่ออีกบัดนี้ เดี๋ยวสิให้น้องเพิ่นพาเลาะ อ่าชมเบิ่ง บ้านเฮือนในชนบทลาว บ้านเวียงไสท่านผู้ชม ว่าเป็นแนวใด